สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ indicator พิเศษนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ indicator ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Trend Sniper Indicator นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ เราสามารถเอา indicator ตัวนี้นะครับ มาใช้เทรดตามสัญญาณของ indicator ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาไปใช้ประกอบกับกลยุทธ์การเทรดที่เรามีอยู่ของเราเองก็ได้นะครับ ตามชื่อนะครับ ตัว indicator ตัวนี้ชื่อ Trend Sniper นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครจะเอา indicator ตัวนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับกลยุทธ์การเทรดส่วนตัว indicator ตัวนี้จะเหมาะที่สุดเลยนะครับ กรณีที่ตลาดเนี่ยมันวิ่งเป็นเทรนด์นะครับ เราสามารถเอาไปประเมินได้นะครับ ช่วงนี้ตลาดเนี่ยนะครับ มีการวิ่งเป็นทิศทางเดียวเป็นหลัก หรือเป็นเทรนด์แบบนี้นะครับ ตัว indicator ตัวนี้ก็จะช่วยในการ run trend ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค indicator นะครับ ก็ทำมาให้มีการใช้งานง่ายนะครับ ก็คือเอากลยุทธ์การเทรดทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ มาสร้างเป็นสัญญาณสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นสัญญาณสีแดงนะครับ ก็คือให้เราเข้า sell นะครับ แท่งแรกเลยนะครับ ของสีแดงก็คือเข้า sell นะครับ แล้วพอมันเปลี่ยนสีเราก็ปิด sell แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือให้เราแท่งแรกนะครับ ให้เราเข้า buy นะครับ แล้วพอเปลี่ยนสีก็ปิด buy นะครับ ดังนั้นในช่วงที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย เราจะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ indicator ของ Trend Sniper ตัวนี้นะครับ จะใช้งานได้สองแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในแบบที่หนึ่งให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลอง test นะครับ กับคู่ จี บี พี ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่า indicator ตัวนี้จะย้อนหลังได้นิดหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะย้อนย้อนหลังได้นิดเดียวนะครับ ก็ถ้าเริ่มเห็นก็คือตั้งแต่ตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ back test ในวิธีที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับโอเค อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ ตอนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย แถบล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซูมขึ้นมาหน่อยก็ได้ เราไม่ทำอะไรนะครับ จนเกิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ ก็รอให้แท่งเทียนจบแท่งก่อนนะครับ อันนี้ผม test ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จบเป็นสีแดงปึ้งนะครับ เราก็เปิด sell นะครับ จากนั้นถือไปเรื่อยๆครับ พอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็ปิดคำสั่ง sell ครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ sell ที่แท่งนี้ และได้ปิด sell ที่แท่งนี้นะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเข้าออกตามสีของ indicator เลยนะครับ เอาละ มาดูครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เอา ทั้งกำไรและขาดทุนนะครับ ปึ้งนะครับ เปิด sell เป็นสีแดงแท่งแรกนะครับ หมายถึงว่า indicator เป็นสีแดงแท่งแรกนะครับ เปิด sell นะครับ เราอาจจะคัด stop loss ตรงตรงนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้ว indicator ตัวนี้ครับ เราอาจจะใช้ จุด high ก่อนหน้ากรณีที่เรา sell นะครับ เป็นตัวคำนวณ money management ก็ได้ แต่ว่า ไม่ต้องตั้ง stop loss นะครับ เดี๋ยว indicator ตัวนี้ผมมีการ ทำให้มันแจ้งเตือนเข้าทาง ไลน์ ได้ด้วยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้ง stop loss ก็ได้นะครับ ก็คือ รอให้มันจบ แถบสีของมันเลย แล้วเราค่อยเข้ามาปิดคำสั่งก็ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็มีแกว่งขึ้นไปก่อนนะครับ กรณีที่เรา sell นะ มีการแกว่งขึ้นไปก่อนแล้วลงก็มี แต่อย่างครั้งนี้นะครับ ก็มันให้เราปิด sell ตรงนี้ก็คือ คำสั่ง sell ครั้งนี้ก็ขาดทุนไปนะครับ อันนี้วิธีการใช้งานแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้ลองมาดูครับ อย่างครั้งนี้นะครับ พอเปลี่ยนสีจากน้ำเงินเป็นแดงปุ๊บ เราก็เข้า sell ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ถือไปเรื่อยๆครับ จนมันเปลี่ยนสีนะครับ แต่ครั้งนี้มันเด้งขึ้นมาเยอะนิดหนึ่งนะครับ เราก็ปิด sell ครับ ครั้งนี้เราก็มีกำไรนะครับ นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า error เล็กน้อยนะครับ อ่าผมจะเริ่มอธิบายเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะซูมให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ พอมันเป็นสีแดงครับ แท่งนี้เราก็ sell นะครับ พอมันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเราก็ปิด sell นะครับ อันนี้เราขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับ ขาดทุนไปนิดหนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บเราจะเห็นว่าน้ำเงินแล้วเปลี่ยนเป็นแดงตรงนี้ อย่างนั้นเราก็จะ sell ตรงแท่งนี้นะครับ แล้วก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่ามันมาให้เราปิด sell ตรงนี้ครับ เสียดายนิดนึงเนาะ อีกแป๊บเดียวมันก็ลงละ แต่เดี๋ยวเราไปดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบว่า run trend นะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการใช้ indicator ตัวนี้แบบที่สองนะครับ เอาล่ะ แต่ให้ดูแบบแรกก่อนก็คือเข้าออกตามสีเลยนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่านิดเดียวนะครับกำไรนิดหน่อยนะครับ ไปดูต่อ ในครั้งนี้นะครับ เป็นสีแดง เปิด sell นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีน้ำเงิน เออโทษทีครับ เป็นสีน้ำเงินถูกต้องแล้ว ปิด sell ครั้งนี้ก็ขาดทุนนิดหน่อยนะครับ เอาละเรามาลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิด sell เดี๋ยวจะ test ให้ดูหลาย ๆ คู่เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าครั้งนี้ทำเนี่ยลงตัวที่สุดแล้วนะครับ ก็คือขาดทุนนิด ๆ หน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนชนะนะครับ ก็ เน้น winning เปอร์เซ็นต์แล้วก็เน้น เขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ของ profit นะครับ ครั้งที่เรากำไรนะครับ อย่างนี้ buy นะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวจะให้ดูวิธีที่สองนะครับ ผมก็ชอบวิธีที่สองมากกว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ อย่างครั้งนี้ buy ปึ้งนะครับ อันนี้ก็เท่าทุนอีกนะครับ พอออกปุ๊บพุ่งขึ้นซะงั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันนะครับ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไป test คู่อื่นบ้างดีกว่านะครับ จะได้เห็นหลายๆคู่เงินหลายๆสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวลองไป test Euro ยู เอส ดี กันบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจจะเปิดกราฟใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ไปกวนกราฟเดิมที่ผมเปิด เอ่อ เปิดดูอยู่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ ลองมาดูบ้างนะครับ Euro ยู เอส ดี เดี๋ยวขอย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งนะครับ อ่า เอาประมาณเหมือนจะหมดแล้วนะครับ แต่ได้แค่นี้เองนะครับ อ่า เอามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ซูมนิดหนึ่ง อย่างนี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวปึ้งนะครับ เราก็เข้าบาย ก็คือเข้าแท่งแรกไปเลยนะครับ จากน้ำเงินเป็นเขียวนะครับ เราก็เข้าไปเลย อ่า ทีนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ปิดบายตรงนี้นะครับ ครั้งนี้ก็จะมีกำไรอยู่เล็กน้อยนะครับ จากนั้นมาดูต่อนะครับ ก็คืออันเนี้ยผมคิดว่าลงตัวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เทรดนะครับ มันเป็น indicator ที่ไม่ได้เข้าพร่ำเพรื่อ มันก็ค่อนข้าง make sense เรามาดูครั้งที่กำไรบ้างนะครับ เปิด sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปิด sell ที่นี่นะครับ ครั้งนี้ก็กำไรนะครับ เอาละ นี่กำไรบ้างนะนะครับ ตัวนี้เปิด sell ตรงนี้ปิด sell นะครับ ก็กำไรนะ ก็ test ให้ดูทั้งกำไรทั้งขาดทุนเลยนะครับ ก็เน้น winning ratio นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ ครั้งนี้ก็เสมอตัวไปนะครับ เข้า buy ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือน้ำเงินเปลี่ยนเป็นเขียวแท่งแรกก็เข้านะครับ เข้า buy เปลี่ยนสีก็ออกเท่านั้นเอง ก็คิดว่าเป็น guideline ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เอาไปประกอบกับ เทคนิคที่ทุกท่านมีส่วนตัวอยู่ก็ได้นะครับ อ่าอย่างรอบนี้เห็นไหมครับ เข้า sell นะครับ ขอเข้ากับเขาบ้างเถอะนะครับ กำไรบ้างอ่าทีนี้ปิด sell ตรงนี้นะครับ ก็ กำไรนะครับ เอาละอันนี้บ้างละมา โชว์กำไรบ้างนะครับ ปิดอ่าเปิด sell เห็นไหมแท่งแดงแรกเปิด sell นะครับ จากนั้นปุ๊บถือยาวไปเลยนะครับ เปลี่ยนสี ออกนะ รอบนี้กำไรนะครับ โอเคนะก็ test ให้ดู หลายๆคู่นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ ถ้าเราสามารถ อย่างที่บอก indicator นี้ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเหมาะ ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือ Trend Sniper นะครับ อย่างการเข้าออกด้วยสีเขียวสีแดงนะครับ มันเป็นการเก็บสั้นๆตามเทรนด์ต้องบอกแบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราใช้ ประกอบกับส่วนตัวได้ด้วยก็โอเค แต่ว่า อย่างน้อยเนี่ย อันนี้ให้ทำให้ดูครับว่า เออถ้าเกิดใช้ตามสีเข้าออกเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยอัตราชนะก็อยู่ประมาณสัก หกในสิบสักครึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอไหวนะครับ ก็ใช้เป็นแนวทางได้ประกอบกันได้ดีนะครับ อย่างครั้งนี้ buy ก็มีกำไรนะครับ เห็นไหมมันแล้วแต่จังหวะของ ตลาดด้วยนะครับ ก็คือใช้ให้เหมาะกับเครื่องมือ อันนี้คือใช้แบบที่หนึ่ง นะครับ เป็นการใช้แบบที่หนึ่ง เดี๋ยว เราไปดูวิธีการใช้แบบที่สองกันบ้างนะครับ ขอกลับไปที่ จี บี พี ก่อน นี่การใช้แบบที่สองเนี่ย ผมอาจจะขอซูมออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ขอย้อนกลับไป ไกลที่สุดเท่าที่ indicator นี้เอ่อ indicator ตัวนี้จะ แสดงผลได้ นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นอันเมื่อกี้แหละ ตรงนี้ครับ สีแดงตรงนี้ โอเค ทีนี้วิธีการใช้งานแบบที่สอง นะครับ มันจะเป็นวิธีการใช้งานแบบ run trend เลยนะครับ ตามชื่อของมันเลยนะครับ เอาล่ะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมอาจจะขออนุญาตไม่ซูมใกล้มากนะครับ เดิมเห็นไหมครับ น้ำเงินเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ ให้เราเปิด sell นะครับ เราก็จะเปิด sell ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ปกติเมื่อเราเปิด sell แล้ว พอสีเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม เปลี่ยนเป็น สีอะไรอะ น้ำเงิน จริงๆเราจะต้องปิด sell ถูกไหมครับ แต่เราจะไม่ปิด sell ครับ ให้เรารอนะครับ ผมซูมให้มันใหญ่ขึ้นแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ให้เรารอ ให้ราคาเนี่ยอันนี้กรณีที่เล่น sell นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใคร ไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวเวลาใช้ indicator ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาปรึกษากันได้ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราเปิด sell ตรงนี้นะครับ งั้นพอ indicator เปลี่ยนสีเรายังไม่ออกนะครับ ให้เรารอราคาเนี่ย ย่อลงก่อนนะครับ ในกรณี sell นะ กรณี sell เราจะทำกำไรขาลงนะครับ ให้ราคามันเดี๋ยวมันต้องย่อนะครับ มันไม่มีหรอกราคาที่มันจะขึ้นโดยไม่ย่อนะครับ พอมันย่อปุ๊บนะครับ ให้มันทำ high ก่อน พอทำ high เสร็จแล้วเราจะวาง stop loss ไว้ข้างบนนี้นะครับ ก็คือรอให้มันทำ high ก่อน แบบนี้ แล้วเราก็เอา stop loss มาวางข้างบนนะครับ เพราะว่าเรา sell ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ที่แรกตอนที่เราคำนวณ เอ็ม เอ็ม ผมแนะนำว่าให้เราคำนวณ เอ็ม เอ็ม ที่ high ก่อนหน้า ตรงนี้ แต่เราจะไม่ไม่ตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ เพราะเรามีการแจ้งเตือนแล้วเนี่ยนะครับรอก่อนนิดหนึ่งนะครับ พอมันย่อลงปุ๊บนะครับ เราก็จะมาวางเริ่มวาง เอส แอล นะ ตอนแรกเข้ายังไม่วางนะครับพูดง่ายๆก็คือเราจะวาง เอส แอล ตรงก้อนสีแดงทั้งหมดที่เป็นจุด high นะครับตรงแท่งเทียนที่ตรงกับก้อนสีแดงนะครับ รอให้มันสร้างจุด high แบบนี้ แล้วเราจึงจะวาง stop loss ครับ โอเคไหมเอาละทีนี้แปลว่าเราเข้า sell ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราเข้า sell ตรงตรงแท่งแดงนี้นะ และราคาได้มันดีดขึ้นไปก่อนนะครับ เลยจุดที่เราวางแผนของ Money Management ไว้นิดหนึ่งฉะนั้นสมมุติเราวางไว้ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันขึ้นไปมันก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่รอให้มันย่อนิดหนึ่งนะครับ พอมันย่อปุ๊บเราจะเริ่มวาง stop loss แล้วนะครับ เราวางที่ high ข้างบนแบบนี้ แล้วก็เผื่อค่าสปง spread อะไรขึ้นไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วปล่อยมันลงไปเลยนะครับ เห็นไหมมันวิ่งกลับลงมา เพราะเมื่อกี้เราเข้าตามไฟเขียวไฟแดงแล้วบางทีตลาดมันมันสะบัดแล้วมันก็วิ่งกลับ เราก็เลยแก้ด้วยวิธีนี้นะครับ จากนั้นแปลว่าอะไรครับอ่ะเดี๋ยวผมตีเส้นเอาไว้ทำตรงนี้เป็นสีเขียวไว้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเข้าไว้ที่ราคาตรงนี้ ส่วน stop loss แรกเราอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่วิธี run trend แบบนี้นะครับ เราก็ถือไปเรื่อยๆเลยครับ ถือไปเรื่อยๆเลยนะครับ แปลว่าเรายังถือคำสั่ง sell อยู่ใช่ไหมอ่ะถือคำสั่ง sell อยู่ เสร็จปุ๊บทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันมีสัญญาณสีแดงเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ตรงก้อนที่เป็นสีแดงนะครับ ให้เรามองหาจุดที่เป็น high ที่สูงที่สุดของแถบสีแดงครับ เพราะเราเล่นขา sell ถูกไหมนะครับ เราจะ run trend ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้แหละครับ เป็นจุด high ฉะนั้นเราจะเลื่อน เอส แอล ครับ ลงมาวางที่ high ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นการ run trend โดยการขยับตามจุด high ของสัญญาณ indicator เราครับ แบบนี้ครับ อย่างนี้แปลว่าเราล็อกกำไรเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ อ่า อันนี้เป็นการ run trend นะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็โอกาสที่จะขาดทุนไม่มีแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อ เห็นไหมครับ เอาละสุดท้ายมันขึ้นมาชนก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ากำไรไปนะครับ หรือใครจะเอาไปใช้ประกอบอะไรกับเทคนิคตัวเองก็ได้แล้วแต่ แต่อันนี้คือกรณีที่ follow ระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กำไรนะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีครั้งที่ไหลไปยาวๆมันอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเอาละ follow แบบนี้ครั้งแรกมีกำไรนะครับ มีกำไรลบทิ้งนะครับ จากนั้นพอมันแดงปุ๊บเราก็รอครับ รอไปเลยตัวนี้สัญญาณจะนานๆมาทีนะครับ จะค่อนข้าง make sense นะ เสร็จแล้วปุ๊บ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อน อ่า เห็นไหมครับ เหมือนเดิมพอสัญญาณสีแดงมาครับ เราเปิด sell นะครับ เราเข้า sell ที่ตรงนี้ จากนั้นเราก็วาง money management ของเราครับ ที่ high ก่อนหน้าด้านบนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่เรายังไม่วาง stop loss จริงๆนะ ถูกไหม เรารอก่อนว่าไอ้ก้อนสีแดงเนี่ย มันจะหมดตรงไหน ใช่ไหมครับ ปรากฏมันหมดตรงนี้ครับ เราเหลือบไปมองครับ ตรงนี้แล้วแต่วิจารณญาณเลย แล้วแต่วิจารณญาณทุกคนเลยนะครับ ว่าจะมองตรงไหนเป็น high นะครับ สมมติตรงนี้เด้งขึ้นแล้วลง เราบอกตรงนี้เป็น high เราก็วาง stop loss นะทีแรกเราไม่วางนะ ตรงจุดแรกครั้งแรกเราไม่ได้วางนะครับ แต่ผมวางให้ดูเฉยๆว่านั่นคือเลเวลที่เราจะคำนวณ money management นะครับ ดึงลงมาครับ ปึ้ง ปรากฏว่าเอาละโอเค แต่สุดท้ายครั้งนี้นะครับ มันดีดขึ้นมาก็มาชน เอส แอล เรานั่นแหละนะครับ แต่เราก็กำไรนะกำไรนิดนึงนะครับกำไรนิดหน่อยก็โอเคนะครับ เพราะสุดท้ายมันก็ดีดกลับขึ้นไปครับ เราก็ยอมแพ้มันไปนะครับ มาดูต่อแต่นะครับ มันไหลลงไปเนาะนะครับ เสียดาย เอาละทีนี้มันมาเป็นสีแดงอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเราเล่นตามระบบอันนี้ไวๆนะครับ เร็วขึ้นก็จะรู้ว่าสุดท้ายเนี่ย ระบบเราจะได้เข้าเทรดตรงนี้นะครับ ในการเปิดคำสั่ง sell นะ อ่า แต่สุดท้ายเดี๋ยวระบบมันจะให้เราเลือกวาง stop loss ที่ high ตรงนี้แหละ เพราะก้อนนี้มันอยู่สูงที่สุดนะครับ มันก็จะบังคับให้เราวาง stop ตรงนี้ เราก็จะกดเป็นสีแดงครับผม ตรงนี้ สุดท้ายเรา sell ครับ ปั๊บวาง stop loss มันก็โดน stop loss ไปนะครับ ครั้งนี้เราก็แพ้ไปนะครับ แพ้ไป เอาละ ตรงนี้นะครับ เราไปดูต่อ เดี๋ยวมันจะมีครั้งที่ไล่ run trend แบบ มโหฬารมหึมาเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ ครั้งเนี้ย นะครับ อันนี้จะคุ้มมากเลยนะครับ อย่างครั้งเนี้ยทุกคนดูนะครับ ผมขออนุญาตลบ ไปก่อนนะครับ ทุกคนจะได้ ไม่งง เพราะว่าอันนี้เราก็ทำจาก จากเดิมนะครับ กลยุทธ์ที่ run trend เนี่ยสิ่งสำคัญเลยทุกคนก็คือจะอดทนนะครับ ควรจะต้องอดทนในการเล่นตามระบบไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะมีเทรนด์มา แต่ตัวนี้มันไม่ทำให้เราเข้าพร่ำเพรื่อ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นระบบที่พยายามสกรีนนะครับเทรนด์ให้กับเราอยู่แล้วในตัวนะครับ เอาละครั้งนี้ปุ๊บสัญญาณ sell มาตรงแท่งนี้ถูกไหมครับ สีน้ำเงินตรงนี้ที่ผมทำสีเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วตอนที่เราวาง money management ครับ เราก็วาง high ก่อนหน้าไปนะครับ แต่ว่าเราเข้า sell ตรงนี้นะครับ เราวาง money management คือให้เราคำนวณหลอตแต่เราไม่ได้วาง stop loss จริง ๆ นะครับ อ่า เรามาดูครับ เรากดเข้า อ่า ผมทำเป็นสีเขียวนะ ราคาที่เราเข้า เสร็จปุ๊บ มันจบก้อนสีแดงครับ อ่าจบก้อนสีแดงตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่มี มันไม่มีจุดที่เป็น high นะครับ เราก็อาจจะเลือกที่จะวาง stop loss ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า จากนั้น มันเด้งขึ้นครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเขียนนะครับ ตรงนี้ครับ มันเด้งขึ้น แล้วเรารอให้หนึ่งให้มันทำ high จำได้ไหมครับ รอให้ทำ high นิดหนึ่ง พอมันทำ high ตรงนี้ เราก็เลื่อน stop loss ลงมาตรงนี้ และครั้งนี้เห็นไหมครับ วิ่งลงกระฉูดเลยนะครับ ตอนนี้สีเขียวคือจุดที่เรา sell สีแดงคือ stop loss นะครับ แล้วเห็นไหมครับ ปรากฏว่า มีก้อนสีแดงสัญญาณ indicator สีแดงของ sell มาอีกแล้วครับ ตรงนี้เราไม่ได้เข้านะ เราก็ลบทิ้งไปก่อนจะได้ไม่งงนะครับงั้นเรามาดูครับว่าไอ้ตรงก้อนสีแดงตรงนี้นะครับ จุดที่ มันเป็นจุดที่เราสามารถวาง stop loss ได้ก็คือ high นี้ อาจจะได้นะครับทีนี้เราไม่โกงตัวเองเราก็คงจะต้อง วาง stop loss ที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นมันก็จะขึ้นมาชนปึ้ง stop loss ของเราก็กำไรไปนะครับ แต่เสียดายนิดนึงแหละนะครับ แต่ไม่เป็นไรเมื่อมันชน stop loss ของเราไปนะครับ สัญญาณมาอีกครับ เราเข้าอีกนะครับ สีแดงเข้าตรงนี้ รอจบก้อนสีแดงครับทำ high เราวาง stop loss ตรงนี้เลยนะครับ เราเข้าเทรดตรงไหน เราเข้าเทรดตรงนี้เลยนะครับ เราเข้าเทรดตรงนี้เลยนะครับ ก็เราเข้าเทรดตรงนี้ไปนะครับ เอาละเราเข้าตรงนี้ stop loss ของเราที่แกว่งนะครับ คือเราดูจุดผมไม่แน่ใจว่าฟังแล้วอาจจะเข้าใจกันไหมนะครับ ก็คือจุดก้อนสีแดงนะครับ ถ้าเป็น sell ให้มองที่ high คือจุดที่เราจะรอวาง stop loss แบบการการ run trend นะครับ ก็คือการ เขาเรียกว่าขยับ stop loss ไล่ตามไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เอาละ ทีนี้เรามาดูต่อครับ ก็ง่ายๆครับ อ่าอันนี้มันขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวนะ สรุปอันนี้ขึ้นมาชน stop loss ไปนะครับ ก็แปลว่ามันเปลี่ยนเทรนแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูอีกครับ ทีนี้เป็นสีเขียวบ้างโอ้ยนะครับเอาละสีเขียวเข้า buy ตรงนี้นะครับ จนพุ่งขึ้นนะครับ ไปเร็วนิดหนึ่งนะครับฉะนั้น stop loss ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่จุดล่างสุดนะครับเดี๋ยวจริงๆมันต้อง test อีกสักคู่เงินหนึ่งนะครับ ทุกคนจะได้เห็นตอนที่มันวิ่งเป็นเทรนไกลๆนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะ cover มันจะคืนทุนพร้อมกำไรกลับมานะครับ เอาละอันนี้ก็จะค่อนข้างใกล้นิดนึงนะครับ เราก็จะเข้า buy ตรงนี้เป็นฝั่ง buy บ้างนะครับ โอเค อันนี้เอาเป็นสีเขียวนะครับ ตอนที่เราเข้า buy stop ปุ๊บพูดง่ายๆครับ หาตรงก้อนสีเขียวตรงนี้ ตรงไหนเป็นจุด low ฮะ ฝั่ง buy ต้องเป็น low นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีนิดนึงครับ ก็จะเห็นว่าลงขึ้นนะครับ ฉะนั้น stop loss เราก็จะเหยียบขยับขึ้นมาวางตรงนี้นะครับอ่าก็เห็นว่า win win rate จะชนะเยอะกว่านะครับ แบบเมื่อกี้เห็นไหมเข้า buy ตรงนี้สุดท้ายจะใช้ stop loss ไล่ก็ไล่ตรงนี้ พอร่วงปุ๊บก็จบนะครับ ครั้งนี้ก็กำไรนะครับ แล้วก็ดูต่อครับอาที่ไปดูไปดูยูโรบ้างแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อจะได้เห็นการ run trend บ้างนะครับอย่างรอบนี้ก็จะเห็นเอางี้นะครับ ตัวนี้ก่อนจะเปลี่ยนตัวก็จะให้ดูนะครับ แบบเร็วๆนะครับ ถ้าตัวนี้เอ่อนะครับฟืบฟืบโอเค เดี๋ยวเนี่ยนะครับ มันจะมีอย่างครั้งเนี้ยเห็นไหมครับ ครั้งเนี้ยที่เราจะได้กินคำใหญ่แล้วเห็นไหมคืออ่ามือใหม่จะไม่ไม่เคยทราบนะครับกลยุทธ์ของการ run trend เนี่ย ตลาดโดยส่วนใหญ่จะเป็น sideway สักเจ็ดสิบเป็นเทรนสามสิบนะครับงั้นถ้าเราใช้ระบบในการ run trend เนี่ย ให้เรารอคอย สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เกิดเทรนให้ได้ แล้วเราเล่นตามระบบไปนะครับ ครั้งที่เกิดเทรนเนี่ย เราจะได้กำไร cover ครั้งที่มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่มัน sideway กลับคืนมาได้ทั้งหมด ให้ทุกคนดูตรงตรงก้อนนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยที่ผมจะรอ test ให้ดูครับว่าเนี่ยมันลงแบบประมาณสักหมื่นหมื่นกว่าจุดนะครับ ครั้งนี้เรากินคำใหญ่แบบคำเบ้อเร่อเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวลองดูกันนะครับโอเคงั้นเราก็จะเข้า sell ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เขียนราคา sell ให้ดูก่อนนะครับ จุดที่เราจะวาง เอ็ม เอ็ม ที่แรกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ได้วาง stop loss ตรงนั้นนะนะครับ แต่ให้รู้แล้วว่าวาง เอ็ม เอ็ม ไว้ตรงนั้น แล้วก็มาดูครับตรงไหนเป็น high ตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับว่าเอาตรงไหนดีนะครับ แต่ถ้าไม่คิดมากก็ตามระบบในก้อนนี้ตรงนี้เป็น high ชัดที่สุดนะครับ ก็ใกล้ๆราคาเข้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ก้อนแดงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด high ที่ดูแลชัดที่สุด เราก็วาง stop loss ไว้นะครับ จากนั้นมันลงครับ ก้อนสีแดงมันอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ stop loss เราก็ย้ายมาตรงนี้ เห็นไหมครับ แปะไว้บน high ตรงนี้เลย เนี่ยนะครับทำไมเราถึงไม่ไม่เก็บนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทรนใหญ่ๆมันมาเราจะได้ run trend ต่อ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ มันร่วงเห็นไหมครับ ตรงนี้มันร่วงตั้งแต่กี่จุดเนี่ย วัดให้ดูนะครับ ตั้งแต่ stop loss เรานี้ลงมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จุด เห็นไหม พอเทรนเกิดเท่านั้นแหละ โอ้โห เราคืนทุนเลยนะครับ พร้อมกำไรด้วย ดูครับ งั้น stop loss ของเราครั้งต่อไปเนี่ย มันก็จะอยู่ให้จบก้อนสีแดงก่อนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ high นี้นั่นเองนะครับ เอาละ เห็นไหมครับ แล้วสุดท้ายก็ขึ้นมาชน stop loss เราก็ถือว่าจบ จบเทรนหน้านี้เป็นสัญญาณในการจบเทรนแล้วนะครับ ดูเหมือนใกล้นะ แต่ผมจะวัดให้ดูนะครับ ครั้งนี้ได้ประมาณ เจ็ดพัน จุด เจ็ดพัน จุดด้วยกันนะครับ อันนี้แหละ ก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องไปยูโรแล้วมั้ง เพราะจริงๆเจตนาก็คืออยากจะให้เห็นในช่วงเวลาที่มันเกิดเทรนนะครับ และระบบตัวนี้มันจะทำให้เราเรียกว่าได้ยาวเลยนะครับ ได้กินยาวเลย งั้นก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เซลล์มันอยู่ตรงไหน นี่ครับ อย่างก้อนนี้เห็นไหมครับ ครั้งแรกที่เรา sell เนี่ย sell ตรงนี้ แล้วก็ลงมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ stop loss ของเราเนี่ย มันก็จะมาอยู่ แถวแถวนี้ แถวแถวนี้นะครับ งั้นตรงนี้อาจจะเป็น high ที่เรามองเห็นตรงก้อนสีแดงเห็นไหมครับ ตึง ตึงเห็นไหม เราก็วาง stop loss ไปตรงนี้ แต่ตอนที่เราเข้าจริงทีแรกเราเข้าข้างบนนี้นะครับ อย่างครั้งนี้ก็ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ มันก็ดีดกลับตลาดก็เปลี่ยนทิศทางกลับขึ้นไปนะครับ โอเคแล้วพอสมควรนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาที แล้วก็คิดว่าคลิปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อธิบายได้ละเอียดพอสมควรแล้วนะครับ ก็มีวิธีใช้ทั้งสองแบบนะครับ อย่างที่ทราบกัน แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประกอบกับการเทรดในระบบกลยุทธ์ส่วนตัวอะไรของเรานะครับ ก็ไปประเมินเอานะครับ indicator ตัวนี้จะเหมาะสำหรับช่วงที่เป็นเทรนด์นะครับ ก็ใช้มันในการ follow มันเลยก็ได้ตาม System ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะใช้มันในการ ประกอบกับกลยุทธ์ของเราเพิ่มเติมตัดสินใจก็ได้นะครับโอเคยังไงถ้าเกิดเรื่องของการใช้ indicator พิเศษตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาต่างหากนอกรอบได้นะครับแล้วก็ ผมพัฒนาจริงๆทั้งหมดประมาณเจ็ด เจ็ดครั้งแปดครั้งนะครับกว่าจะสมบูรณ์ได้ตัวนี้ขึ้นมาที่คิดว่าก็น่าพอใจแล้วในระดับหนึ่งนะครับซึ่งในอนาคตถ้าเกิด ผมจะต่อยอดอะไรตรงนี้ขึ้นไปอีกก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่ามีตัวใหม่หรืออะไรยังไงสำหรับ indicator ตัวนี้นะครับมันแจ้งเตือนเข้ามือถือได้นะครับก็ทำให้เรา เอาไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับเพียงแค่เอา ไปใส่เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในเครื่องมือดีๆนะครับตอนหน้าครับสวัสดีครับ